คราวนี้ต้องไปดูที่ใครอยู่เบื้องหลัง เห็นไหมมีใครเข้าไปข้างในบ้าง
ก็นักการเมือง
ใครนะ
นักการเมืองค่ะเขาบอกว่าไปสังเกตการณ์
มีพรรคไหนบ้างนะ
มี
คือคนที่เป็นอำนาจนิยมจารีตนิยมทำได้แค่นี้แล้วไม่มีทางแก้ปัญหาได้นะเพราะวิธีคิดของเขาก็คือเขาเก่งนะเรารู้เรื่องดีนะเพราะนั้นไอ้นิ้วที่ชี้นี่ก็จะโทษคนอื่นไปทั้งหมด
หลายพรรค
เฮ้ยเอาให้แน่หลายพรรคอ่ะ
ก็มีภาพยืนยันอยู่แล้วค่ะตรงนี้ประชาชนเห็นค่ะ
อ้าว ไม่กล้าพูด มันไม่ใช่เราไปอยู่อย่างนี้มันก็ทำทุกอย่างมันเลวร้ายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมถามแล้วคนที่จะได้รับผลกระทบมันคือใครอ่ะ เด็กใช่ไหมนักศึกษาใช่ไหม แล้วธุรกิจประกอบการค้าแถวนั้นเขาว่าไง เขาเปิดร้านไม่ได้ทำไง ขายเขาไม่ได้ทำไง แล้วเศรษฐกิจไม่แย่อยู่แล้วเขาแย่ไหม
ก็แย่
ต้องนึกถึงคนอื่นเขาบ้างสิต้องนึกถึงคนอื่นเขาบ้างสิ
คือคนที่เป็นอำนาจนิยมจารีตนิยม ทำได้แค่นี้ แล้วไม่มีทางแก้ปัญหาได้ นะเพราะวิธีคิดของเขาก็คือ เขาเก่ง นะเรารู้เรื่องดีนะเพราะนั้นไอ้นิ้วที่ชี้นี่ก็จะโทษคนอื่นไปทั้งหมด นะที่จริงขณะนี้ในทัศนะอาจารย์มันเป็นช่วงเปลี่ยนเจเนอเรชันและเป็นช่วงเปลี่ยนประเทศไทย ประชาชนไทยทั้งหมดอาจารย์ไม่ได้หมายถึงตัวนายกนะ ทำได้ดีเนี่ย ประเทศไทยจะไปได้ อาจารย์มอง ไม่เห็นเลยว่า คนที่มาจากการทำรัฐประหารเนี่ย จะมาแก้ปัญหานี้ได้เพราะนั้นเขาต้องพูดแบบนี้แหละ จะพูดอย่างอื่นได้ยังไงล่ะก็คน อนุรักษ์นิยมก็ต้องคิดเอาว่า คนรุ่นก่อน อะไรเงี้ยนะก็อ้างประวัติศาสตร์อ้างคนรุ่นก่อนว่าดีแล้วก็ต้องเชื่อฟังอะไรไอเด็กเอ๋ยเด็กดี10 กว่าข้อเนี่ย ค่านิยมเด็กดีมันตลกมากอ่ะ มันไม่ทันกับโลกสมัยใหม่เลยอ่ะ นะเพราะฉะนั้น อาจารย์ว่าไม่แปลกใจ เหมือนกับที่เราพูดว่าครูถ้าเป็นจารีตนิยมอำนาจนิยมแก้ไม่ได้ ผู้นำรัฐบาล ผู้บริหารที่เป็นจารีตนิยมอนุรักษ์นิยมก็แก้ไม่ได้ แล้วถ้าเป็นบริษัทเอกชนเขาไม่เอาคนพวกนี้หรอก เพราะว่า บริษัทเขาเจ๊งหมด ถูกไหมถ้าหากว่ามีผู้นำองค์กรที่เป็นจารีตนิยมไม่ยอมเปลี่ยนแปลง แล้วก็ อำนาจนิยมใช้อำนาจนะ พูดง่ายว่าไอ้ที่ทำงานบริหารรัฐกิจกันอยู่เนี่ย ถ้าคุณไปทำบริษัทเอกชนนะ เขาไม่เอาหรอก นะไม่ว่าจะเป็นบริษัทเล็กบริษัทใหญ่ เจ๊งแน่ นะดังนั้น ไม่แปลกใจ ที่เขาต้องพูดอย่างนี้ ถ้าในทัศนะอาจารย์นะ อาจารย์ยืนอยู่บนการต่อสู้ประชาชนเป็นหลัก คิดว่า พรรคการเมืองเนี่ย ต้องร่วมขบวนกับการต่อสู้ของประชาชน ตราบใดที่เมืองไทยเนี่ยประเทศไทยไม่มีประชาธิปไตย อย่าฝันเลยว่าพรรคการเมืองนั้นเนี่ยคุณจะอยู่ได้ เดี๋ยว คุณไม่ทันไรอย่างพรรคอนาคตใหม่คุณก็ถูกยุบละ คุณถูกยุบคุณถูกเล่นงานนะคุณปฏิบัติตามกติกาของเขาสารพัดแล้วคุณไปไม่รอดหรอก เพราะนั้นถ้าคุณไม่ใช่พรรค ที่ไปร่วมอยู่กับคณะรัฐประหาร นะแต่พรรคที่เข้าไปร่วมได้นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าคุณเป็นพรรคที่ต้องการยืนอยู่บนการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยจริงเนี่ย อาจารย์ใช้คำว่าคุณต้องร่วมการต่อสู้กับประชาชน พัก การต่อสู้ทางการเมืองเอาไว้เลย นะพักการต่อสู้ทางการเมืองเอาไว้เลย แล้ว ร่วมกันต่อสู้ประชาชน ถ้าไม่ได้ประชาธิปไตยอย่าหวังว่าคุณจะพรรคการเมืองคุณจะดำรงอยู่ แต่ว่าพรรคการเมืองจำนวนมากเนี่ยมักจะบอกว่าการต่อสู้ประชาชนที่แล้วมาก็เอาแล้วไปแต่ครั้งใหม่นี้ให้หยุดให้เป็นภารกิจของพรรคการเมือง นะแต่ว่าถ้าเรามองในฐานะประชาชน ซึ่ง เรามองถึงอนาคตของประเทศ สำหรับอาจารย์มองนะ แต่ว่ามันต้องกลับกัน พรรคการเมืองต้องมาร่วมการต่อสู้ของประชาชน แล้วต้องยืนหยัดจนกระทั่งการต่อสู้ของประชาชนได้รับชัยชนะ แล้วจึงจะมา เข้าสู่ของการทางการเมือง คือเราต้องประกาศไปให้ชัดเลยว่าการต่อสู้เพื่อให้ได้ระบอบประชาธิปไตยนั้นเป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าวิถีทางรัฐสภาเป็นส่วนหนึ่ง ต้องเป็นส่วนหนึ่งการต่อสู้ของประชาชน ไม่ใช่วิถีทางรัฐสภาเป็นช่องทางของการเอาผลประโยชน์ บนเลือดและน้ำตาของการต่อสู้ประชาชน แล้วก็ประชาชนก็ต้องต่อสู้ครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วก็นักการเมืองก็อาจจะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนพรรคหรือเปลี่ยนจุดยืนนะแต่ เมื่อเราไม่ได้ถึงเป้าหมายประชาชนก็ต้อง เสียเลือดเสียน้ำตากันอยู่อย่างเนี้ยนะมันไม่ได้รับชัยชนะสักที อาจารย์ว่ามันไม่น่าเกลียดอะที่พรรคการเมืองมาร่วมกับต่อสู้ของประชาชน แล้วก็ต้องละเอาไว้เพราะนั้นในช่วงนี้เป็นเวลาดีนะ ที่ประชาชนเนี่ยออกมาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนออกมาคนเสื้อแดงนั้นก็ถูกดิสเครดิตมานาน นะแต่ไม่ใช่เขาไม่สู้ นะแต่ว่า ทำอย่างไรที่จะอยู่ตรงส่วนไหนของการต่อสู้ ให้เหมาะสมที่สุด พรรคการเมืองก็เหมือนกันจะอยู่ตรงส่วนไหนของการต่อสู้ ให้เหมาะสมที่สุดที่จะทำให้ขบวนการประชาธิปไตยนั้นเนี่ยกว้างขวางยิ่งใหญ่ แล้วก็หนักแน่นมั่นคง นะเราไม่จำเป็นต้องเป็นส่วนนำก็ได้ เหมือนอย่างคนเสื้อแดงและนปช.แม้เราจะมีคนอยู่เป็นจำนวนมากก็ตาม นะทำอย่างไรให้มันบรรลุเป้าหมาย คนอื่นใครนำก็ได้ ในทัศนะอาจารย์นะเพราะนั้นพรรคการเมืองต้องเข้ามาหาจุด ที่อยู่ในขบวนใหญ่นี้ นะสำหรับอาจารย์นะคิดว่างั้นนะไม่มีทางเลยถ้า มิฉะนั้นนะคุณพอเวลาคุณขึ้นมาเป็นรัฐบาล มีปัญหาเขาก็รัฐประหารคุณแล้วเขาก็ยุบพรรคคุณแล้วก็อยู่อย่างนี้แล้วก็มาเลือกตั้งใหม่ แล้วมันเรื่องอะไรที่จะต้องให้มีคนตายคนเจ็บอยู่ตลอดเวลา อาจารย์เข้าใจทั้งสองข้างเข้าใจคุณหญิงหน่อยเพราะว่าคุณหญิงหน่อยจะต้องพูดแบบนี้โดยอัตโนมัติดังนั้นอาจารย์ว่าครั้งนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็คุณหญิงหน่อยเขาก็ออกมาขอโทษแล้วเพราะว่าแกต้องเริ่มคิดใหม่ นะเราก็ต้องนักศึกษาก็ให้โอกาสด้วยนะเพราะว่าทำยังไงต้องขยายแนวร่วมให้มากไม่ใช่ไปเที่ยว โจมตีเขาหมดนะเหมือนกับพรรคก้าวไกลก็เหมือนกันอ่ะที่มาโจมตีคนเสื้อแดงว่าทำเพื่อคนคนเดียวอันนี้มองในภาพแนวร่วมก็คือไม่ทำงานแนวร่วมเลย ไม่ได้ทำงานแนวร่วมเลย คิดแต่เฉพาะมิติของพรรคการเมือง ซึ่งอาจารย์ว่ามันไม่ถูก